สวัสดีเพื่อนๆชาวตุ้ยนุ้ยคลับทุกคนนะครับแอดมินลุงแซดครับ
สวัสดีค่ะ แอดมินแพรค่ะ
วันนี้เรามีของเด็ดของดีมานำเสนอ
นั่นก็คือจ้า
นี่หมวกรายการของเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่าให้ดูใกล้ๆก่อน
เป็นหมวกแก๊ปนะคะทุกคน
ที่เขาส่งของใช่ไหม
เอ่อ อันนั้นแกร็บ
อ๋อนึกว่าหมวกแก๊ป
จ้าจ้าห้าบาทสิบบาทแหละ
สวยไหมสวยไหมโอ้โหเป็นไง
ข้างหน้านี่มีโลโก้คลับ แล้วก็จะเป็นชื่อรายการนะคะ สีเจ็บ
อันนี้ปักอันนี้เป็นงานปักนะไม่ใช่งานสกรีนแบบ
เจ็บมาก ใช่แล้ว
stupid stupid
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อะไรวะ คืออะไร
ตาม
นี่นี่ข้างหลังชอบข้างหลังมาก
ตัวล็อก
ข้างหลังนี่คือแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ตัว
ล็อก
ตัวล็อกข้างหลังอ่ะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบเนี่ยเห็นไหมดูตัวล็อกเด็เห็นมาตัวล็อกดีมาก
ปรับระดับได้
ก็เป็นแบบเลื่อนๆแบบนี้จะยืดจืดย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 ืด
ถ้าใครสนใจนะคะทัก inbox
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนใส่ให้ดูก่อน
โอเคมีตึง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  ใส่เพลงนี้ด้วยเป็นไงล่ะ อ่ะเป็นไงล่ะ ความพิเศษคือหลายๆคนบางทีหมวกไม่ได้ทันสังเกต ซื้อมาใส่ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าแบน
หัวแบนเป็นไง
อันนี้ไม่แบนนะจ๊ะ
หัวแบนเป็นไง
ก็ไม่ใช่แบบเนี้ยไม่มันดูแบนๆอะบอกไม่ถูกแต่แบบเนี้ยคือตรงเนี้ยมันจะแข็งแข็งแล้วมันก็ ล็อกล็อกอยู่อย่างเงี้ยล็อกล็อก อันนี้ แกล้งอันนี้แกล้ง มันก็จะแข็งแข็งเว้ยแล้วมันก็อยู่ทรงอ่ะมันไม่แบบ มันไม่แบนอ่ะ
สวย
อืม เราเลือกมาแล้วเราเลือกมาแล้วของที่เราเลือกมาต้องเป็นของที่เจ๋ง
ใส่แบบไหนก็ได้เห็นไหม
เออ
ใส่ข้างหลังก็ได้
ใส่หน้าใส่หลังใส่ข้างใส่เอียงได้สิขายทุกคนต้องใส่ได้ทุกคนสิเนอะ
ใส่ข้างก็ได้ บางคนก็ใส่ไม่ได้หรอกเชื่อเหอะ
ได้ใส่ได้หมดเหรอ
เพราะว่าเขาไม่ซื้อไง
อันนั้นเรียกไม่ได้ใส่ โอเคป่ะ
ทำไมต้องมีเอฟเฟกต์หมาเล่นกันอยู่ข้างที่นอนวะเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการสั่งซื้อสามารถ inbox เข้ามาทางเพจได้เลย เราจะรับ ในจำนวนจำกัดเอางี้ดีกว่าจำนวนจำกัดเนาะได้
สิบใบพอแล้วกัน
โอเคสิบใบสิบใบก็สิบใบเขาบอกสิบใบก็สิบใบ
ไม่อยากให้มากกว่านี้เพราะว่าหมวกชุดแรกนี่คือ เขาเรียกว่าไงอะ limited จะไม่ทำอีกอ่ะ
ฮะ
เออ จะไม่ทำอีก
เอาแค่นี้ใช่ไหม
จะทำแค่นี้
แค่นี้แล้วเลิกเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะไปทำรุ่นอื่นแทน แต่รุ่นเนี้ยใครมีก็แปลว่าเป็นรุ่นแรกๆไง
จ้า รุ่นเขาเรียกอะไรนะรุ่นแรกๆเขาเรียกอะไรนะ
อืม พระเจ้าเหายังเกาไฟ
ตามนั้นใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะทัก inbox มาได้เลยมีกำหนดเวลาถึง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะคะรีบสั่งเข้ามากันเยอะนะ
เท่าไหร่นะ ขอราคา สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่ง
อ่าใช่ค่ะราคาก็คือสี่ร้อยเก้าสิบแล้วก็รวมส่งให้เลย
โอเค
ชิวๆสบายๆหมวกสวยๆแบบนี้นะคะ
แล้ว ใครสนใจก็ inbox เข้ามาที่เพจ เข้ามาหาผมก็ได้ เข้ามาหาแอดมินแพรก็ได้ เข้าไปหาพี่เว็บก็ได้ ใครก็ได้
ได้หมดได้หมดได้หมด
ได้หมด
ทักมาได้เลยนะจ๊ะ
ทักมาได้เลย ใครอยากได้ก็ทักมาเลย อย่าช้า อย่าช้า สิบใบ เต็มแล้วเต็มเลยนะ คือไม่เปิดรับอีกแล้วจริงๆนะ
ใช่แล้ว
โอเคครับ แล้วเจอกัน